สวัสดีครับ มาพบกับช่องทัดซี่สไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอพาทุกท่านนะครับ มาเดินเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ภายในช่างชุ่ยนะครับ สำหรับช่างชุ่ยเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาด จำหน่ายเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสองนั่นเองนะครับสำหรับแอดมินเองนะครับก็เพิ่งจะเดินทางมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะขอบรรยายให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ตั้งและก็เส้นทางในการเดินทางมานะครับ สถานที่ตั้งของช่างชุ่ยนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ส่วนเส้นทางมานะครับ ก็มาได้หลายเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะมาทางตลิ่งชันนะครับ บางพลัดนะครับ หรือว่าทางปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มาทาง ถนนบรมราชชนนีนะครับ ที่มุ่งหน้ามาจากจังหวัดนครปฐมก็มาได้เหมือนกันนะครับ สำหรับจุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ ด้านหน้าช่างชุ่ยนะครับ ก็จะมีรูปปั้นตุ๊กตาหมานะครับ สีขาวสีเหลืองนะครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับ อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็มีหลายท่านคงจะสงสัยเหมือนแอดมินนะครับ สถานที่จอดรถตรงไหนนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เมื่อท่านผ่านด้านหน้าช่างชุ่ยมานะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเซเว่นอยู่ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นนะครับ ตามถนนก็จะมีป้ายบอกทางมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาถึงลานจอดรถนั่นเองนะครับ ลานจอดรถก็จะเป็นลานจอดใต้ รถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้หลายคันทีเดียวครับผม หลังจากที่เราจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินข้ามถนนเข้ามาด้านในนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมวัดอุณหภูมิของเราก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะที่ไหนก็ช่างนะครับ ก็ต้อง ป้องกันเชื้อโควิด -19 กันนั่นเองนะครับ สำหรับห้วงระยะเวลาในการเปิดให้บริการนะครับ ช่างชุ่ยนะครับจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ส่วนร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ย้ำนะครับ ร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับ จะหยุดทุกวันจันทร์ เผื่อว่าท่านใดที่กำลังมองหา หรือว่าอยากจะมาเดินช็อปมาเดินเที่ยวนะครับ ก็เว้นวันจันทร์ไว้1วันแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับผม สำหรับเวลาที่แอดมินถ่ายทำอยู่นะครับก็เป็นเวลาสักประมาณ 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ สาเหตุที่ต้องถ่ายทำก่อนนะครับเนื่องจากว่าถ้าดึกๆไปนะครับกลัวแสงจะไม่พอเดี๋ยว ทุกๆท่านจะไม่สามารถมองเห็นสินค้าได้ทั่วถึงกันนั่นเองนะครับแอดมินก็เลยต้องขอถ่ายทำให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับ สำหรับด้านในนะครับก็จะมีตั้งแต่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึงต้นไม้และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือร้านขายอาหารนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นอยู่ก็เป็นร้านย่างเนยแอดปิ่นเกล้านั่นเองนะครับสำหรับร้านนี้ก็มีผู้คนให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะครับเข้ามานั่งซื้ออาหารรับประทานกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มาเป็นครอบครัวก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนื่องจากพื้นที่ภายในกว้างขวางเอามากๆครับผม โซนที่แอดมินจะพาทุกท่านเที่ยวชมนะครับย้ำก่อนนะครับว่าแอดมินจะพยายามถ่ายในโซนที่มีผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือให้ความสนใจมากนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นร้านจำหน่ายขนมนะครับแล้วก็อาจจะมีบาร์บีคิวต่างๆนะครับรวมถึงลูกชิ้นนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาของว่างนะครับมารับประทานในห้วงเวลาที่ รอเดินช้อปปิ้งนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ มาถึงร้านแรกนะครับสำหรับร้านนี้ก็จำหน่ายกระเป๋าเสื้อผ้าของสุภาพสตรีนะครับถัดมาอีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองนะครับรวมถึงกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถักนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับสนใจสีไหนแบบไหนก็ติดต่อสอบถามทางพ่อค้าได้โดยตรงเลยครับผม เดินมาอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่ากางเกงแฟชั่นนะครับก็มีหลายสไตล์นะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของทุกๆท่านนะครับชอบแบบไหนสีไหนก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับราคาไม่แพงครับผม ถัดมาอีกเล็กน้อยนะครับร้านนี้ก็เปิดหัวจั่วมาก็เป็นรองเท้าแฟชั่นนะครับ ก็ถือว่า เหมาะสมกับราคาครับส่วนที่กำลังเลือกซื้อเลือกหาอยู่นะครับก็เป็นรองเท้าแบบ ไลฟ์สไตล์นะครับมีทั้งแฟชั่นแล้วก็รองเท้ากีฬา เท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับก็จะเป็นของผู้ใหญ่มากกว่าของเด็กนะครับเพราะว่ายังไม่เจอรองเท้าเด็กเลยนะครับ ติดๆกันนะครับสำหรับร้านนี้ก็จำหน่ายเสื้อนะครับทั้งของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่100 บาทแค่นั้นครับผม ออกเดินกันต่อนะครับเพราะว่ายังมีร้านค้าที่นำมาวางจำหน่ายค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับร้านนี้ก็ขึ้นป้ายไว้นะครับตั้งแต่ราคา50 บาทจนถึง150ครับ ก็มีหลายร้านเหมือนกันนะครับที่ได้รับความสนใจนะครับจากผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของนะครับ ถ้าอย่างไงแอดมินขอเดินผ่านก่อนนะครับ นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วนะครับสำหรับหมวกก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาหมวกนะครับไปแมทกับชุดของท่านนะครับก็ลองแวะมาดูได้ครับหมวกมีหลายไซส์หลายขนาดแล้วก็หลายรูปแบบนะครับ เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านใดที่มาเป็นครอบครัวแล้วก็มีน้องๆหนูๆติดมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่าภายในช่างชุ่ยนะครับมีอุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่อาจจะมาเดินเที่ยวชมกับทางครอบครัวนะครับก็สามารถแวะมาเล่นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นส่วนตัวนะครับด้านบนก็มีที่นั่งนะครับเป็นส่วนตัวพอสมควรครับสามารถสั่งอาหารขึ้นไปรับประทานด้านบนได้นะครับ ส่วนบรรยากาศภายในนะครับเดี๋ยวแอดมินถ่ายให้ดูโดยรวมนะครับก็จะมีเสียงดนตรีคลอไปเรื่อยนะครับแต่ว่าแอดมินขออนุญาตตัดเสียงดนตรีออกแล้วก็เพิ่มเป็น sound ของแอดมินเองนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ มาถึงร้านนี้นะครับแอดมินก็สะดุดตาเหมือนกันครับได้สอบถามทางเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าแอดมินเองก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่สอบถามดูก็เป็น หน้าตุ๊กตานะครับที่สามารถนำมาเป็นพวงกุญแจก็ได้เอามาเป็นที่แขวนกระเป๋าก็ได้นะครับก็สามารถดีไซน์ได้หลายแบบนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้านั่นเองนะครับแต่เท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับรูปหน้าตุ๊กตาแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียนแบบจากภาพยนตร์นะครับหรือว่า ตัวการ์ตูนต่างๆนะครับก็มี หลายดีไซน์นะครับให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ถัดมาอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับร้านนี้ก็จำหน่ายรองเท้านะครับแล้วก็มีทั้งแว่นตานาฬิกานะครับกระเป๋านะครับโดยเฉพาะนี่เลยครับกระเป๋าเดินทางสีสันสดใสทีเดียวนะครับก็ลองแวะมาดูได้นะครับชื่นชอบแบบไหนนะครับ ติดกับร้านกระเป๋านะครับก็มีร้านจำหน่ายหมวกแล้วก็แว่นตาแฟชั่นนะครับและที่สำคัญนะครับแอดมินเห็นไกลๆนะครับนี่เลยครับสำหรับร้านนี้นะครับก็พิเศษหน่อยครับ นอกจากจะมีเสื้อผ้าร้านนี้ยังจำหน่ายผ้าปูที่นอนนะครับหรือว่าผ้าปูเตียงนั่นเองนะครับก็มีหลายสีสันหลายรูปแบบนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาก็ลองแวะมาดูได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ ถัดมาอีกเล็กน้อยนะครับมาถึงร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสุภาพสตรีนะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับที่แอดมินพามานะครับก็จะไปทะลุด้านหน้านั่นเองนะครับสองข้างทางที่แอดมินพาเดินไปนะครับก็จะมีทั้งร้านค้าแล้วก็ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มแล้วก็ร้านนั่งชิลๆแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งอาหารหรือว่าเครื่องดื่มมานั่ง ดื่มได้นะครับ แต่ว่าร้านเมื่อสักครู่ที่แอดมินถ่ายทำนะครับขึ้นป้ายไว้ว่าหยุดวันจันทร์นะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าหยุดวันจันทร์นะครับ ถัดมาอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายตุ๊กตาต่างๆนะครับก็ถือว่า ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มี รูปลักษณ์หรือว่าดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับก็ลองแวะมาเดินดูได้นะครับมีเยอะแยะนะครับหลายรูปแบบทีเดียว เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับแอดมินก็มาสะดุดตากับอีกหนึ่งร้านนะครับเพราะว่าแอดมินเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เห็นนะครับเท่าที่อ่านดูนะครับตามที่ทางร้านเขียนไว้นะครับเป็นที่วางโทรศัพท์นั่นเองนะครับก็เป็นที่วางโทรศัพท์ที่ทำจากไม้นะครับก็เป็นงาน handmade อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เท่าที่ดูนะครับก็เป็น ไม้แท้ๆนะครับก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยครับ หลังจากที่เราเดินออกมาจนถึงประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับเข้าไปนะครับเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่มีผู้คนให้ความสนใจอยู่นะครับ อย่างที่แอดมินบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสองข้างทางฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับก็จะมีทั้งร้านค้าที่จำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงร้านอาหารนะครับก็มีบริการครบครันทีเดียวนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับถ้ามาเป็นครอบครัวก็ถือว่ามาพักผ่อนนั่นเองครับผม มาถึงร้านนี้นะครับก็สวยสะดุดตาทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับร้านจำหน่ายกางเกงนะครับส่วนเรื่องของราคาก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นงานแฮนด์เมดจริงๆนะครับ สำหรับเรื่องของเสื้อผ้านะครับนอกจากจะมีเสื้อผ้ามือสองแล้วนะครับมือหนึ่งก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวบางท่านจะสงสัยแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมมือสองสภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะครับก็มือหนึ่งก็มีจำหน่ายนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกดูเอานะครับว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองหรือว่าถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามทางพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับเส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางห้องน้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูบรรยากาศกันครับเพราะว่าสองข้างทางนะครับมีร้านที่จำหน่าย เสื้อผ้าแล้วก็อาหารอยู่เยอะพอสมควรนะครับ หลังจากเดินมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแอดมินขอแวะร้านนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเจอนี่เลยครับรองเท้าของน้องๆหนูๆนะครับซึ่งมีขนาดเล็กนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเท่าที่แอดมินดูนะครับร้านต่างๆก็จะเป็นของผู้ใหญ่มากกว่าแต่ว่าร้านนี้ก็เป็นของน้องๆหนูๆรวมถึงเสื้อผ้านะครับเสื้อกันหนาวก็มีเหมือนกันนะครับหน้านี้หน้าหนาวแล้วนะครับสำหรับน้องๆหนูๆก็ ลองแวะมาดูได้นะครับสีสันสดใสทีเดียว มาถึงร้านนี้นะครับก็เป็นงานศิลปะนะครับเป็นภาพวาดนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ กำลังมองหาอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านหรือว่าร้านค้านะครับสามารถนำไปประดับตกแต่งได้เหมือนกันครับ นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วนะครับต้นไม้ก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันนะครับยิ่งตอนนี้นะครับบอนสีกำลังเป็นที่นิยมนะครับจำพวกไม้ด่างต่างๆก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันครับผม มาถึงตรงนี้นะครับอย่างที่แอดมินบอกไปนะครับก็จะมีทั้งร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแล้วก็อาหารนะครับ ทั้งสองข้างทางที่เราเดินไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีผู้คนให้ความสนใจพอสมควรครับผม สำหรับเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางห้องน้ำนะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับ มีทั้งเสื้อผ้าของสุภาพสตรี กระเป๋ารองเท้ารวมถึงเสื้อผ้าของสุภาพบุรุษก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะน้อยกว่าสุภาพสตรีนะครับอย่างที่เห็นก็แม่ค้าสวยน่ารักทีเดียวนะครับสินค้าก็ราคาไม่แพงครับผม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะมาเป็นครอบครัวนะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะมาช็อปดูสินค้ามือสองนะครับก็เหมาะทีเดียวครับบรรยากาศในช่วงนี้ก็ไม่ได้ร้อนนะครับช่วงเย็นแล้ว สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านค้าหรือว่าร้านอาหารนะครับจะมาเป็นครอบครัวก็สามารถมานั่งรับประทานกันได้นะครับ และแล้วเราก็มาถึงเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางห้องน้ำนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะ ไม่ค่อยมีสินค้าแล้วครับก็ถือว่าเป็นทางไปห้องน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงแอดมินจะขอพาทุกท่านเดินย้อนกลับไปนะครับแล้วก็ไปดูอีกหนึ่งโซนนะครับ หลังจากที่เราเดินย้อนออกมานะครับจากที่เราไปห้องน้ำกันนะครับก็จะเจอกับร้านขายลูกชิ้นนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับชอบแบบไหนก็เลือกได้หมดเลยนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านจำหน่ายบาร์บีคิวนั่นเองนะครับสำหรับคอบาร์บีคิวนะครับไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับ เดินมาอีกเล็กน้อยนะครับก็มาถึงทางแยกนะครับอย่างที่แอดมินบอกไปนะครับว่า ทางมาห้องน้ำนะครับก็จะมีร้านจำหน่ายสินค้าอีกอยู่หนึ่งโซนนะครับก็คือโซนนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าอาหารต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับก็เหมือนกันครับก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับทั้งเสื้อกางเกงกระเป๋าแล้วก็หมวกนะครับก็มีวางจำหน่ายเหมือนกันครับ จริงๆแล้วพื้นที่ภายในนะครับมีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าบางร้านนะครับไม่ได้เปิดให้บริการนั่นเองนะครับแอดมินเองก็พยายามที่จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะครับก็จะเน้นเฉพาะโซนที่มีผู้คนเดินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะดูคึกคักนะครับถ้าถ่ายเฉพาะร้านที่ ปิดบริการหรือว่ายังไม่เปิดบริการนะครับก็จะดูเงียบเหงานะครับแต่ว่าเท่าที่แอดมินถ่ายให้เห็นนะครับก็เป็นโซนที่ผู้คนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับร้านนี้ก็จำหน่ายรองเท้ามือสองนะครับ ก็มีทั้งรองเท้ากีฬารองเท้าแฟชั่นนะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปจนสุดทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวนกลับไปนะครับ เพราะว่าด้านหน้านะครับก็จะเป็นร้านค้าที่จำหน่ายเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าในซอยนี้ก็มีร้านที่เปิดให้บริการค่อนข้างที่จะ บังตานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราวนกลับมาในโซนที่มีร้านจำหน่ายเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วนะครับเท่าที่แอดมินเดินถ่ายบรรยากาศภายในนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ อย่างที่แอดมินบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าแอดมินถ่ายทำช่วงเวลาประมาณสัก 17 นาฬิกาได้นะครับเพราะว่าถ้าถ่ายดึกเกินไปนะครับแสงอาจจะไม่พอหลายๆท่านที่กำลังมองหาอุปกรณ์หรือว่าเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าต่างๆนะครับจะเห็น สิ่งของเหล่านั้นไม่ค่อยชัดนะครับแอดมินก็เลยต้องขอถ่ายให้เห็นก่อนนะครับ หลังจากที่ตกช่วงค่ำไปหากลางคืนนะครับบรรยากาศก็จะค่อนข้างเย็นแล้วก็สีสันของไฟต่างๆนะครับภายในพื้นที่นะครับก็จะทำให้เห็นถึงความสวยงามนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเหมาะสำหรับมาเดินช้อปปิ้งเลยนะครับ มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ